จังหวัดพะเยาประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับแผ่นดินและปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าในโอกาสวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายกมลเชียงวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้มอบหมายให้นายพินิจแก้วจิตคงทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับแผ่นดินและปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าในโอกาสวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดศรีคมคำ พระอารามหลวง อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา โดยมีข้าราชการและประชาชนชาวจังหวัดพะเยาร่วมในพิธี ทั้งนี้เป็นไปตามมติที่ประชุมมหาเถรสมาคมที่เห็นชอบให้ดำเนินการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทั่วประเทศเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับแผ่นดินและปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าในโอกาสวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งจัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศ โดยครั้งที่หนึ่ง วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ครั้งที่สอง วันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ครั้งที่สาม วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ครั้งที่สี่ วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน และครั้งที่ห้า วันเสาร์ที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ธีรศักดิ์คล้ายดวงภาพข่าว อภิชาติ ปิงเมือง ทีมข่าว อสมทพะเยา รายงาน